ตรงไรไหนแม่เล่
เออกันนะนะวะ ลงมาแปมอินนะ
มาค่ะ
เออสมมติเหตุการณ์นะเอาหล่อเนี่ยนั่นแหละ
อ๋อสุดเหตุการณ์แล้วฮะ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายปอเนี่ยปอเดเหตุการณ์ละบ๊ายบาย
บ๊ายบายปอนบ๊ายบายปอน มาค่ะมาค่ะอุ้มปัน
อ่าบ๊ายบาย
เงินสู่แทงสองสามวันในมาหน้าสองปักแสนดีเหลือของขึ้นปันแทงก็สูงมากก็เดียวกับปันไว้ดีเหลือแต่ อ๋ออ๋อจ้วมาค่ะเพื่อจะในกลุ่มเลยเงินก่อนนะมา เอ้ลูกมาในกำมา
มีสังละแม่
มานายหลายสักเทว่าหึงกันหลานนั่นไปเอากันนั่นล่ะฮะเมื่อใจแปดเมมีหลงไหวหามากอ
เมก็มีรัวเมเออเม
ใจเปียเลย
ตีเอาง่ายๆ
มีลูกสิบก่อสร้างก่อเปลี่ยนไรมั้ง
อันโลไอ้เมียก็ให้เปิ้นเอาดิดิก
ก็หลุดใจเงินมาหมูในเนี่ยหามาแหละ
โอ้เมียกับตีนี้ดิสิงเป็นมาแน่เนาะ
เออสั่งหีหลังเมื่อวะเป็นก้องเป็นมาลูกมันเป็นโจ้หลายติ๊กใจแปดไม่หลงให้เอาเน่ก็สอนมา
เมียกับซ้ำเฮ็ดด้วยได้พ่อหมอปานนั้นก็
ก็เป็นสาวเนี่ยกับยูโรปูในในก็มาทิ้งเอากว่าเนี่ยก็ใจมาถามมาก็รู้เงินอะไรกว่า
ก็ค่าเพลงเมียอ่ะ ฮัลโหลปี้ เฮียงฮับใช้น้องหลานไหน
ปีตึกเหตุการณ์นะตึกตึกแนนอินเนาะ
น้องโทรเป็นลายซ้ายอะวะ ออกมาหาน้องมือเร็วแล น้องมีลองเดลาต่อปี
มือเดียวแน่ฮะ เอ่อ โอเคโอเคเดี๋ยวกำดีดีกา
แม่เล่งแม่เล่งแม่เมื่อไกลค่ะหัดบอลเลยค่ะอุบโทรศัพท์กำไผ่กับผู้เน่เป็นแม่ยิ่งสาวลงในค่ะแล้วยินเสียงมันอยู่
อ๋อ อุบลองการโรงงานยังเมื่อวา
ลงการลงงานอีทางลงหลานแม่เล่งเขาโทรลัดต่อกันค่ะเด็กกว่าญากันนั่งนอกกันเน่
อืมมันเป็นสังหรอเกากับปอเล่งสุวรรณจะว่าอยู่จ้อมกันมาสองสามวันรู้เขาอยู่จ้อมกันมาในปอเดได้เศร้าปีเอ้ยสาเมื่อวาวีหิงกว่า
ป้อมอยู่ก็ไม่เล่งไปตัวเอาค่ะเลย ค่ะเด็กกับหามาเน่เลย
ปอนเล่งว่าคือล่ะถึงว่าติมาย้อนลูกยิงเขาเมงก่อมหันเปียดปอกมาก่อมมาย้อนให้ปอก
อ๋อค่ะอันมือเหลียวค่ะตึกการค่ะตึกเนียนน่ะปันเขาย่ำค่ะทั้งอินเลยอันใดก็รู้เฮ็ดได้มือเหลียวนั่นมันตันโวนเนาะ
เออกูพี่น้องคนต้องหดเอาไว้กับใจหังก็ต้องสนุนแต่ตั้งเงินเขาก่อมเลยไม่ใจลองเงินลองต้องหังเก่า ป้องเปลี่ยนอะไรก็ปันการนั้นนมหีเหอดก็เลยเออพี่น้องคนต้องหดอองติ่มเลยวางเขา
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะเดี๋ยวตุ้ยๆปันไง
เออตั้งแต่เหยได้ปันปันไหนก็ไม่แต่เมื่อวะดุมลากกันในอุบกันในไม่แต่เมื่อวะ
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ
เป็นหืนหลักกำไหนใจเป็นเมสูงมาเลยก่อมแปดลูก เขาใครอยู่จ้องซูก็เร็วกันเออ
เออเอซ่าลูกก็รับว่าแน่
แล้วพ่อค่ะไม่เล่งไม่เล่งค่ะ
หืม
คาไรมาในศักดิ์ศรีอันไม่เล่งใจกว่าหานั่น
ซักเสอีหยังไง
ศักดิ์ศรีอันปอเล่งและตั้งผู้หญิงก็นั่นค่ะลาต่อกันในคันเนกกอดกันตั้งไหนเนี่ย ไม่เล่งด้วยน่ะ
ก็ที่คืออะไรเอซ่า
แต่คือค่ะล่ะค่ะว่ารู้อย่าไปให้กับยุ่มใจปอเล่งหนาแพ้ว ไม่เล่งอย่าไปให้อย่าไปให้ ค่ะในห้องไม่เล่งกว่าจัดการไว้ ในในเฮิรนเขาแน่ป้าจัง
มาหาไผวันนอก
ไม่เล่งแนวอะป้าจังอันวางเนี่ย
อืม
พี่ต่อพี่ล่องนั่นน่ะเรียนเงินสู้มาลูก
ยามหูจักหกก้อย
ใครมาหาถึงเฮือนหล่ะได้แม่
อีวันนอก
อีแนวอะ
แห้งล่ะเอ็มไม่ลง มาหาถึงเฮือนไหน
อ๋อ ยอมภาพว่าแน่นอนว่าเป็นไม่น้อยแน่นอนถึงมาห้องห้องว่าไม่หลงแน่
ข้าตัวหนังนายเหี่ยวเมื่อก่อนแหละ ไม่ไปว่าหือ มาหาถึงเฮือนไหน
แม่มาแห่ห้างไม่เล่นกับ
ยังตัวแผลกำลูก
เหี่ยงนี่ไม่เล่นเขา
อีขาใจไม่อยากบ่น้ำมาใน
หน้าตาเกาหลีมีไผเอาหาถึงมาหิมโพเกาแน่
กับใครเลยโต้งหรอกับใครเลยเงินมันเกล ตัวนาเหี่ยวมากก่อนไหน
อ๋อมันแต่ว่าน้ำมันหนุ่มน่ะในกะ
ไม่ไปว่าเหือได้เขานะ
กึดนะอีน่าเลิก
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นเที่ยงกันเนี่ย
โอ๊ยปีน้องเลยเฮ็ด
ที่หันหมดเออน้อง
เฮ้ยแม่
กามาเมื่อ
อ๋อปล่อยเล่นตีเปียรู้ยิ่งเก่าเนื้อได้นอ
แม่ลูกยอมลูกยอม
เออก็ได้ลูกแม่ในจัดการได้ก็ถอดแค่เป็นผู้จำกวนมั้งมีหลังไหน หึหวังกันไกลซ้ำหนีเมฉุกยะ